เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายวันนี้หลวงพี่อยู่ที่วัดหางดง นะ เขตอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่เป็นวัดเก่าแก่ หลวงพี่อยู่หลังพระวิหาร น่าจะอายุ100 ปีได้สวยงามมากนะ วันนี้ก็ได้อ่านพระไตรปิฎกเล่มที่36ของ ฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะ ซึ่ง ก็มีเรื่องราวที่กล่าวขานถึง สภาวธรรมที่เป็นกุศล สภาวธรรมชั้นประณีตนะ สภาวธรรมที่ชอบและให้ผลแน่นอน สภาวธรรมที่เป็นปัจจุบันนะขณะนะ สภาวธรรมที่เป็นโลกุตระหรือ สภาวธรรมที่ มีปิติ นะ ก็เป็นสภาวธรรมที่เกิดจากการเจริญภาวนานะใน วาระต่างๆนะซึ่ง บุคคลที่จะเป็นพระอริยะเนี่ยแม้หากว่ายังไม่สำเร็จเป็นพระอรหันต์ในชาตินี้เนี่ย นะก็ จะเป็นพระอรหันต์ได้แน่นอนใน อนาคตเหล่านี้เป็นต้นนะก็จะมีอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มนี้หน้า15ก็ดีหน้า127บรรทัดที่10ก็ดี หรือในเรื่องราวของผู้มีอัธยาศัยอันประณีตนะ คือเป็นผู้มีศีลมีธรรม นะน่าคบหาน่าเข้าไปนั่งใกล้ นะ หรือการให้กำลังใจสรรเสริญผู้ควรสรรเสริญ แต่ถ้าจะติเตียนผู้ใดเนี่ยต้องพยายามใช้ความพินิจพิเคราะห์ให้ดีไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปติเตียน นะก่อให้เกิดความร้าวฉานหรือเกิดความเสียใจแก่ตัวเขาเปล่าๆหรือแม้แต่ในเรื่องราวของจิตที่เป็นสมาธิเนี่ยนะก็จะบริสุทธิ์ผุดผ่องไม่มีกิเลสนะตั้งมั่นอยู่ รวมถึงความสงบแห่งจิตภายใน ชีวิตคนเรานั้น เกิดมามืดหรือสว่างเนี่ยมันเป็นเพราะผลแห่งกรรมเก่า แต่การที่จะป้องกันนะไม่ให้ ที่จะ ไปให้สว่างให้ได้มาให้สว่างให้ได้ก็คือ ปัจจุบันขณะนะที่เขาบอกว่า ในหน้า127บรรทัดที่4ก็มี ถ้อยคำนะว่า ถ้าใน ใน ชาตินี้สร้างกุศลศีลไว้คุ้มครองเนี่ยศีลก็ย่อม ให้หลักประกันว่าตายแล้วจะไปสู่สุคติภูมิหรือที่เรียกว่าสว่างไป คนเรานั้นเนี่ยจะมืดมาหรือสว่างมาเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะว่ากรรมได้ให้ผลมาแล้ว แต่ว่ากรรมในปัจจุบันนี้เนี่ยสามารถที่จะสร้าง ให้สว่างหรือมืดไปได้ด้วยเหตุนี้จึงป้องกันไม่ให้ความมืดไป จึงเป็นหน้าที่ของปัจจุบันภพที่เราจะต้อง ทำกุศลกรรม เพราะชีวิตนั้นนะ ก็คือการสั่งสมคุณงามความดี นะใช้ชีวิตให้คุ้มค่านะ มีความสมดุลของชีวิตเพราะชีวิตนั้นเป็น ความมหัศจรรย์ นะเป็นความมีคุณค่าที่เราต้อง ใช้ชีวิตนั้นให้คุ้มค่าที่สุด ซึ่งครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าการหาความสงบ อย่างแท้จริงเนี่ยไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลเลย ให้หาในใจของเราเอง นะ เพราะนั้นความนิ่งสงบแห่งจิตวิญญาณ การเห็นถึงคุณค่าและความงดงามของสิ่งที่อยู่รอบตัว การเดินสายกลาง การอยู่กับปัจจุบันขณะการรู้ขีดจำกัดของตัวเอง สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นความ งดงามของชีวิต นะ เพราะชีวิตนั้นเนี่ย จะต้องมีการดับสูญ ที่เราจะต้อง ระมัดระวังและอยู่ในความไม่ประมาทอย่างที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัส ไว้ในปัจฉิมโอวาทว่า ขอจงยังประโยชน์ตนและผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเหล่านี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น ชีวิตคนเรานั้นเนี่ยจึงมีพื้นที่ที่สำคัญนะสำหรับ การสร้างความสงบในใจ การสร้างสิ่งที่เป็น กุศลธรรมให้เกิด สภาวะธรรมที่เป็นกุศลที่เป็นโลกุตตระ หรือที่มีความ ปิติเบิกบานเหล่านี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น การ ดำรงชีวิตด้วยการใส่ความรัก ให้ความเห็นอกเห็นใจ นะต่อผู้อื่นเนี่ย มันก็จะเป็นความ ปิติซาบซึ้งแก่ผู้ที่ได้รับความช่วยเหลือจนบางครั้ง เขาอาจถึงกับหลั่งน้ำตาก็ได้ เพราะ มนุษย์เรานั้นเนี่ยก็ พึงอยู่ด้วยกัน ด้วยความมี เมตตา มนุษย์มีความ จำเป็นหรือต้องการสิ่งใดในแต่ละช่วงเวลาของอายุที่แตกต่างกัน เช่นเด็ก เราก็ต้องการเพียงขนมหรือของเล่นเราไม่ได้ต้องการความร่ำรวย นะเราต้องการได้เล่นได้ของเล่น ได้รับประทานขนม อาหารที่อร่อย แต่เมื่อเรา อยู่ในวัยหนุ่ม วัยการศึกษาเราก็คงปรารถนาปริญญาที่จะเรียนให้จบการศึกษาพอเริ่มทำงานเราก็อยากได้งานที่ดีได้รายได้ที่ดี มีครอบครัวที่ดีและในบั้นปลายของชีวิต เราก็คงปรารถนาความสงบปรารถนาความมีสุขภาพที่แข็งแรงเหล่านี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลาของความต้องการของชีวิตนั้นเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันไปตามแต่ละช่วงวัย การดำรงชีวิต ก็เฉกเช่นเดียวกันประดุจการเดินในป่า นะการเดินก้าวผ่านป่าทั้งป่าจริงหรือป่าแห่งชีวิตเนี่ย เราจะต้องเรียนรู้นะจากผู้ที่มีความรู้มีความชำนาญ เช่นหากว่าเรา จะเดินขึ้นไปดูพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าที่ยอดดอยพระห่มปกเนี่ย นะเราก็ต้อง เดินตั้งแต่ตีสี่ แล้วจะต้องมีเจ้าหน้าที่ของ อุทยานเนี่ย พาเราไปซึ่งเราจะไปเองไม่ได้ นะตีสี่มันยังมืดอยู่ นะเราต้องใช้ไฟฉายแล้วต้องมีผู้นำทางที่ชำนาญมีไฟฉายอย่างเดียวก็ไม่ได้ เพราะนั้นเช่นเดียวกันทั้งการเดินป่าจริงหรือป่าชีวิต นะเราต้องมีครูบาอาจารย์นะเราต้องมีผู้แนะนำที่มีความรู้มีความ ชำนาญเหล่านี้เป็นต้นนี่คือสิ่งที่เราจะต้อง ยอมรับนะความเป็นจริงนี้ และมุ่งมั่นที่จะ ก้าวข้ามอุปสรรค ทั้งหลาย ไปให้ได้อย่าง ดีที่สุด ชีวิตในแต่ละช่วงเวลานั้นเขาบอกว่ารางวัลของชีวิตก็คือ ความสัมพันธ์ที่มีความหมาย ความสัมพันธ์ที่มีความหมายต่อผู้คนต่อสิ่งรอบข้างนี้แหละถือว่าเป็นรางวัลชีวิตที่แท้จริง ถึงแม้ว่าเราอาจจะร่ำรวยมากแต่เราไม่มีเพื่อน นะหรือ เราอาจจะ ได้ทรัพย์มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ย เงินที่ได้มานั้นเนี่ยมันกลับเป็น สิ่งที่มาทำร้ายตัวเรานะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ นะกับผู้คนกับธรรมชาติกับสิ่งรอบตัว ถือเป็นรางวัลชีวิตที่แท้จริงที่เราจะต้อง ใช้ชีวิตตามหลักการที่ดี นะของตัวเราเองด้วยความเป็นผู้ที่มีมารยาท ให้เกียรติผู้อื่น มีความเคารพ นะ ผู้อาวุโสกว่าเหล่านี้เป็นต้นมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีมีน้ำใจ นะ มีความสนอกสนใจต่างๆเหล่านี้ แต่อย่างไรก็ตามในการตัดสินใจเรื่องราวต่างๆของการดำรงชีวิตเราก็ต้องตัดสินใจด้วยตัวเราเองแต่ว่า เราก็ พึงจะมีใจกว้างที่จะเปิดรับ ฟังความเห็นของผู้อื่นด้วยเหล่านี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นในการดำรงชีวิตที่เปี่ยมไปด้วยความฝันนะตามความเป็นจริงต้องเป็นความฝันที่เป็นไปตามความเป็นจริงด้วยนะไม่ใช่ว่าเราเป็นคนธรรมดาเราฝันจะมีเงินแสนล้านหรือหมื่นล้านมันก็คงไม่ใช่ มันต้องเป็นความฝันบวกกับความเป็นจริงและเกิดความมุ่งมั่น นั่นแหละมันถึงจะได้เป็น ความสำเร็จที่แท้จริง เพราะชีวิตมนุษย์ก็ดีธรรมชาติก็ดีไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบนะถึงแม้ว่า ผู้คนที่จะร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีหมื่นล้านแสนล้านแต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องมีความสุข แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าคนจนจะต้องมีความทุกข์ เพราะฉะนั้นโลกรอบตัวก็ดีจิตใจนั้นเนี่ย มีความลึกลับซ่อนเร้นนะเป็น ปาฏิหาริย์อยู่อย่าง มากมาย นั้นในพระไตรปิฎกเล่มนี้ในหน้า215บรรทัดที่12ถึงกล่าวที่ว่าผู้ที่ได้ความสงบแห่งจิตภายในและได้ความเห็นแจ้งธรรมด้วยปัญญาอันยิ่งแล้วเนี่ยถือเป็นความงดงามหรือว่าเมื่อจิตเป็นสมาธิบริสุทธิ์ผุดผ่องไม่มีกิเลส ปราศจากความเศร้าหมองเหมาะแก่การใช้งานตั้งมั่นไม่หวั่นไหวก็ดี นะ หรือความเป็นผู้มีศีลมีธรรมอันงามนะย่อมน่าคบหาย่อม น่าเข้าไป นั่งใกล้ผู้มีศีลมีธรรมอันงามเนี่ย บุคคลเหล่านี้เรียกว่าผู้มีอัธยาศัย อันประณีตเหล่านี้เป็นต้น นะหรือแม้แต่ถ้อยคำที่ปลอบประโลมใจเรานะถึงการที่สั่งสมคุณงามความดีถึงเรื่องราวของบุคคลที่เป็นพระอริยะนะคือบุคคลที่บรรลุอริยมรรคแล้วถ้ายังไม่สำเร็จเป็นพระอรหันต์ก็มีหลักประกันว่าจะต้องตรัสรู้เป็นพระอรหันต์อย่างแน่นอนในอนาคตนะ ก็เป็น ถ้อยคำที่มีกล่าวไว้ใน พระไตรปิฎกเล่มนี้นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นใน การพัฒนาจิตใจ การยอมรับความเจ็บปวด การยอมรับความผิดหวังยอมรับความพลัดพราก สิ่งเหล่านี้เป็น แก่นแท้ของชีวิตที่เราจะต้อง ระลึกถึงนะและต้องเปี่ยมล้นไปด้วยความมีเมตตาความมีความอดทนความกล้าหาญความหนักแน่น นะมีความกตัญญูรู้คุณเหล่านี้ เพราะสิ่งที่เป็นกุศลกรรมเหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็นความดีอันสูงสุดนะที่ มีความ สำคัญในการ ดำรงชีวิตของเรา ซึ่งถ้าหากว่าเรา เข้าใจตัวเองรักตัวเอง มีความเข้าใจถึงความไม่สมบูรณ์แบบของชีวิต สามารถที่จะหาความสุข จากภายในตัวเราเองได้เนี่ย ถือว่าเป็นชีวิตที่มีความ งดงามที่จะทำให้เรานั้นเนี่ยมีความภาคภูมิใจโดยไม่ต้องไป เติมแต่งอย่างใด การอยู่กับปัจจุบันขณะด้วยเจตนาที่ บริสุทธิ์ผุดผ่องในสภาวะของ กุศลธรรมหรือปิติสุขนั้นเนี่ยมันเป็น สิ่งที่ เป็นแรงดึงดูด นะ ที่งดงาม ที่จะทำให้จิตนั้นเนี่ยอยู่ด้วยความ สงบนิ่ง ได้เหล่านี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น การเติบโตอย่างแข็งแรง ด้วยความเข้าใจใน ความเป็นจริงของ ชีวิต ดำรงชีวิตอยู่ด้วยความ ระมัดระวังด้วยความมีน้ำใจด้วยการมองโลกในแง่ดีแล้วเนี่ย สิ่งต่างๆเหล่านี้ย่อมเป็นความมั่นคงทางอารมณ์ที่จะ ทำให้เรา มีความสุขได้ เพราะชีวิตนั้นเนี่ยก็เปรียบเหมือน เสียงสะท้อนกลับซึ่งถ้าหากว่าเราทำให้คนอื่นมีความสุขเนี่ยเราก็มีความสุขไปด้วย นะเพราะนั้น ความฝัน ความเป็นจริงความมุ่งมั่นเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เรานั้นเนี่ยมี ความสุขในการดำรงชีวิต สมกับสิ่งที่ ครูบาอาจารย์บอกว่าชีวิตนี้คือของขวัญ ชีวิตนี้คือความมหัศจรรย์ ชีวิตนี้เป็นสิ่งที่มี คุณค่าที่เราพึงจะได้ แสวงหาความสุขสงบ จากภายในใจของเรา โดยไม่จำต้องเดินทางไปไกว่คว้า หาสถานที่สงบในที่ต่างๆที่อยู่ห่างไกล เพราะความสงบที่แท้จริงนั้นเป็นสิ่งที่อยู่ภายใน แม้ถึงว่าเราจะอยู่ในท่ามกลางของความอึกทึกคุกโครมในเมืองหลวง หรือในหมู่ชนแต่หากจิตใจของเรามีความสงบระลึกรู้อยู่กับปัจจุบันขณะ นะด้วยจิตอันบริสุทธิ์ในความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานจากภายในแล้ว สิ่งเหล่านี้แหละคือความสงบความงดงามที่แท้จริงของชีวิตที่เป็นชีวิตที่เปี่ยมไปด้วยคุณค่าและความงดงาม เพราะฉะนั้นใน สิ่งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสถึงในเรื่องของมัชฌิมาปฏิปทา นั้นเนี่ยเราพึงจะต้องยืนหยัด และ มุ่งมั่นทรหดอดทน ที่จะใช้ ชีวิต ที่เป็นทางสายกลางไม่สุดโต่งนี้อย่างดีที่สุดด้วยความวิริยะภาคเพียร ขอให้เราได้ สามารถที่จะมีพื้นที่ของชีวิตส่วนตัว กับความ สุขสงบในใจเพราะว่า มนุษย์ทุกคนก็อาจจะมีบาดแผลใน วัยเด็ก ในรูปแบบต่างๆกัน ซึ่งบาดแผลในวัยเด็กบางทีมันก็มามีผลสะท้อนในเวลาโตขึ้น เช่น การขาดความรักเอาใจใส่จากพ่อแม่ใน ช่วงเวลาที่เป็นเด็ก เราก็อาจจะเกิดความว้าเหว่ นะต้องการ ความรักจากคนรอบข้างอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นหรือแม้แต่ความขาดแคลน ความยากจน นะก็ทำให้เรานั้นต้องเกิดปมในใจของ การที่จะขวนขวายสร้างฐานะ แต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่มันเกิดมาแล้วมันเป็นในเรื่องราวในอดีต มันเป็นกรรมในอดีตชาติที่เราไม่สามารถจะแก้ไขได้ไม่ว่าเราจะเกิดมาแบบ มืดมาหรือสว่างมาก็ตาม แต่ปัจจุบันภพนะที่เมื่อกี้หลวงพี่ได้ กล่าวไปแล้วนั้นเนี่ย เป็นเครื่องป้องกันได้ที่เราจะได้สั่งสม กุศลกรรมนั้นเหล่านี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นการเป็นผู้มีศีลธรรม นะ ย่อม ความเป็นผู้มีน้ำใจมีเมตตาเนี่ยมันเป็นเสน่ห์มันเป็นอัธยาศัยอันประณีตที่ทำให้ผู้คนนั้นเนี่ยก็ อยากเข้ามา ใกล้เรานะการยึดมั่นในหลักธรรมคำสอน นะ การที่มีปิยวาจาสรรเสริญผู้อื่นแต่ไม่ติฉินนินทา ไม่ให้ร้ายนะ การ สร้างความสงบภายในจิตใจของเรา สิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นความงดงามของชีวิต เพราะตัวเรานั้นถ้าเปรียบไปแล้วก็เปรียบเหมือนกับปฏิมากรก็ได้นะจิตรกรก็ได้ปฏิมากรก็คือการ ปั้นรูปขึ้นมานะเราก็คือปฏิมากรของตัวเราไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาผิวพรรณ นะเลือดเนื้อกระดูก ที่เป็นตัวเราตัวหลวงพี่ตัวพวกเราเนี่ย เราคือปฏิมากรหรือจิตรกรนะโดย กายภาพของตัวเราอยู่แล้ว แต่สิ่งที่สำคัญก็คือสิ่งที่อยู่ภายในของ ปฏิมากรนั้นนะหรือในภาพวาดนั้นหรือในรูปปั้นนั้นก็คือจิตใจที่งดงามบริสุทธิ์ นะเปลี่ยนไปด้วยสิ่งที่เป็น กุศลธรรม เปลี่ยนไปด้วยสภาวะธรรมที่เป็นโลกุตระ สภาวะธรรมที่ประณีตงดงามหรือปิติยินดี สิ่งเหล่านี้จะแสดงออกมาทางสีหน้าท่าทางหรือแววตา เพราะฉะนั้นก็ขอให้เราอย่าได้เอาอดีต ที่ปวดร้าวมาเป็นเครื่องบั่นทอนจิตใจของเราขอให้ใช้ เวลาในปัจจุบันขณะหรือปัจจุบันภพ ที่จะสั่งสม คุณงามความดีเพื่อ การไปสู่สุคติภพใน โลกหน้า ชีวิตนี้คือของขวัญสำคัญนัก ที่ประจักษ์แก่ตนเป็นหนักหนา การดำรงชีวิตพึงสร้างสมดุลทั้งกายาอีกทั้งจิตใจนั้นหนาย่อมงดงาม ชีวิตนี้มีความอัศจรรย์เป็นยิ่งนักมีคุณค่า สุดประจักษ์มหาศาลใช้ชีวิตให้คุ้มค่า ตลอดกาล เมื่อหมดอายุไขให้เบิกบานในจิตใจ การค้นหาความสงบที่แท้จริงในชีวิต ไม่ต้องคิดเดินทางไกลไปหาความสงบที่ใดหนาความสงบอยู่ที่จิตใจของเราเช่นนี้นาขอให้รักษาความสงบในจิตใจ สังเกตเห็นคุณค่าและ ความงดงามนั่นจากสิ่งที่อยู่รอบตัวนั้นไม่สงสัยเดินทางสายกลางตลอดไปอยู่กับปัจจุบันนั้นไซย่อมงดงาม รู้ขีดจำกัด ของตนอย่างดียิ่งเข้าใจว่าทุกสิ่งไม่สมบูรณ์แบบเช่นนี้หนาเราคือปฏิมากรแห่งกาลเวลาทั้งเลือดเนื้อโครงกระดูก และจิตใจ สิ่งที่แข็งแรง รูปกายนั้นคือสิ่งที่เห็นด้วย ตาเนื้อได้เป็นหนักหนาแต่จิตใจที่งดงามสงบและงามตาอยู่ภายใน ปฏิมากรนั้นหนาที่ดีงามขอให้มี สภาวะธรรมเป็นกุศล มีความประณีตบรรจงเป็นหนักหนา เป็นสภาวะแห่งโลกุตระย่อมดีเช่นนี้นา ปิติยินดีและเบิกบาน ขอให้มุ่งมั่นแห่งความ สู่ทางอริยะ ย่อมจะไปสู่ สุคติภพเช่นนี้ได้ มีสัมมาวาจางามจับใจ กล่าวสิ่งใดเป็นความจริงและเที่ยงธรรม ไม่ทำให้ผู้อื่นต้องเจ็บช้ำ หรือ จ้องขย่ำจับผิดเขาเป็นหนักหนาอย่าติเตียนหากไม่จำเป็นเช่นนี้นา ขอให้มีแต่ความเมตตาประจำตน ทุกสิ่งเกิดมาแล้วต้องดับสูญ พึงเกื้อกูลเพื่อนมนุษย์เช่นนี้นั่น หาพื้นที่ของชีวิตสร้างความสงบสันติพันธ์ ยืนหยัดและทรหด อดทนไป ใส่ความรักความเห็นอกเห็นใจกันนั้นนี่ ย่อมเป็นที่ซาบซึ้งใจเป็นหนักหนา มนุษย์นั้น มี ระบบที่อัศจรรย์อยู่มากนาทั้งระบบไหลเวียนของโลหิต ก็เช่นกัน หรือแม้ระบบประสาทเล่าระบบย่อยอาหารหรือความคิดเช่นนี้นั่น พึงมีชีวิต ที่มีหลักการ ยอมรับความเป็นจริงเช่นนี้พัน ว่าที่เราเกิดมานั้นเพราะแรงกรรมการไขว่คว้าหาสิ่งใดในชีวิต แต่ละช่วงชีวิตไม่เหมือนกันเช่นนี้นั่นยามเด็กคงหวังเพียงของเล่นหรือขนมเช่นนั้นพัน แต่ยามชรานั้นหวังถึงความมีสุขภาพที่แข็งแรง ความสำคัญความสัมพันธ์ที่มีความหมายอย่างดียิ่งถือเป็นรางวัลชีวิตที่ดีได้ ใช้ชีวิตตามหลักการที่ดีตลอดไปเปี่ยมด้วยมารยาท และอ่อนน้อมไซย่อมงดงาม มีมนุษยสัมพันธ์มีน้ำใจ ให้เกียรติต่อกันย่อมดีเป็นหนักหนา คิดถึงสิ่งที่ดีตลอดมา เข้าใจว่า ชีวิตนี้ต้องงดงามขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บุญกุศลทั้งหลายที่พวกเราได้ฟังการอ่านพระไตรปิฎกในเล่มที่36ในเนื้อหาของ สภาวธรรมที่เป็นกุศล สภาวธรรมชั้นประณีต สภาวธรรมที่เป็นกุโลกุตละสภาวธรรมที่เป็นปัจจุบันสภาวธรรมที่มีปิติ หรือแม้แต่ในเรื่องราวของบุคคลผู้เป็นพระอริยะ หรือความเป็นผู้มีศีลมีธรรมน่าคบหาน่าเข้าไปนั่งใกล้ ความเป็นผู้มีจิตเป็นสมาธิบริสุทธิ์ผุดผ่อง หรือผู้ที่ได้รับความสงบแห่งจิตใจขอได้โปรดเป็นพระปัจจัยพิบาลประทานพร แด่โยมพี่โยมน้องทุกท่านท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดขอจงสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนา ขอคิดบุญกุศลทั้งหลายนี้ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายทั้งของหลวงพี่และพวกเราเทพเทวดาทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายในวัดหางดงวัดเก่าแก่แห่งนี้ให้ได้รับในบุญกุศลนี้ร่วมกันด้วยเทอญเจริญพร